ถ้าแกเป็นฉันแกจะทำไง หรือถ้าเกิดเหตุการณ์นี้กับแก แกจะทำยังไง What would you do? What would you do if คุณจะทำอะไรถ้าหลังคำว่า if นะคะ เราเติมประโยคเข้าไปเลย เช่น you suddenly lost your job แกทำอะไรถ้าอยู่ดีแกตกงาน What would you do if you suddenly lost your job? What would you do if you found a wallet on the street? ถ้าแกเจอเป๋าตังอะหล่นอยู่ตรงข้างทางแกจะทำอะไร แกจะไปให้ตำรวจไหม หรือแกจะเก็บเอง What would you do if you found a wallet on the street? Street ไม่เอาค่ะ เมื่อกี้เคยออก street ออกใหม่ค่ะ ออกว่า street ใส่เสียง R ให้ด้วย street street. What would you do if you had one week to live your dream? ถ้าแกมีเวลาสักหนึ่งสัปดาห์นะ ในการใช้ชีวิตแกเนี่ย แกจะทำอะไร What would you do if you had one week to live your dream? What would you do if you had one week to live your dream? Live your dream สระอีนะคะสระอีถ้า leave your dream สระอีอ่ะมันแปลว่าทิ้งฝันของตัวเอง แต่ live your dream นี่คือแบบใช้ชีวิตแบบในฝันอะถ้ามีแบบหนึ่งสัปดาห์จะทำอะไร What would you do if you had to move to another country? แกจะทำยังไงถ้าแกได้ย้ายไปต่างประเทศอะแกจะทำยังไง What would you do if you had to move to another country? What would you do if you were in my position? แกถ้าแกเป็นฉันอะแกจะทำอะไร ถ้าแกอยู่ในตำแหน่งแบบฉันอะตำแหน่งในหน้าที่การงานก็ได้ หรือตำแหน่งในสถานการณ์ก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าในบริบทนี้เราหมายความว่าอะไร แกจะทำยังไง ถ้าแกเป็นฉัน What would you do if you were in my position? What would you do if you were in my position? Position อ่านว่า position นะคะ position เพราะตรง C มันดัง po มันก็เลยกลายเป็นสระเอ position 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 ตรง z ตรงนี้เป็นเสียง z ด้วย position position ต่อไปค่ะ What would you do if your friend betray your trust? คำว่า betray ก็คือทรยศหักหลัง แกทำไงถ้าแบบเพื่อนแกหักหลังแก What would you do if your friend betray your trust? แกจะทำไง เพื่อนแกทรยศแก <laughs> What would you do if your friend betray your trust? คำต่อไป What would you do if someone asks you for money? คำว่า ask นะ นอกจากแปลว่าถามนะคะ ยังแปลว่าขอได้ด้วยนะคะ เช่น แกจะทำยังไงถ้ามีคนมาขอยืมเงินแก What would you do if someone asks you for money? จะทำยังไง ให้หรือไม่ให้ ในประสบการณ์ชีวิตเราอะก็จะมีคนมายืมเงินเรานะ แต่ก็อีกหลาย ๆ ครั้งที่เราเรียนรู้ว่าเราควรเลิกให้ได้แล้ว <laughs> อันนี้ก็แล้วแต่คน What would you do if someone asks you for money? ลองตอบสิ ถ้ามีคนถามว่า What would you do if someone asks you for money? ให้ไหม ถ้าให้จะให้ใคร ถ้าไม่ให้ไม่ให้เพราะอะไร อ่ะคำถามต่อไปทุกคนอยากจะเจอคำถามนี้ค่ะ What would you do if you won the lottery today? ถ้าถูกหวยวันนี้เอาใบเดียวแล้วกัน 6 ล้าน What would you do if you won the lottery today? วันนี้ถูกหวยเลย รู้หรือยังจะไปทำอะไรเงินเนี่ย What would you do if you won the lottery today? ลอตเตอรี่ลอง lottery lottery แบบ lottery รีแบบเออให้ด้วย Lottery. What would you do if you were me? แกถ้าแกเป็นฉัน แกจะทำยังไง เพื่อนในบริษัททำอย่างนั้นอย่างนี้ลูกน้องทำอย่างเงี้ย ถ้าแกเป็นฉัน แกทำยังไง What would you do if you were me? เหมือนกับคำถามเมื่อกี้ What would you do if you were in my position? What would you do if you were me? What would you do if you were me? สมมติเราดูหนังด้วยกันนะ แล้วมันมีเหตุการณ์ที่เราอยากถามเพื่อนว่าแกถ้าแกเป็น she อ่ะ แกจะทำยังไง ก็เราสามารถแบบเปลี่ยนแปลงได้คำถามนี้ก็จะกลายเป็น What would you do if you were her? แกจะทำไงถ้าแกเป็นหล่อน เป็นนางเอกหนังซีรีส์เกาหลีเรื่องนั้น What would you do if you were her? What would you do if you were him? You could instantly master any skill. แกจะทำอะไร อยู่ดีๆ แกก็เก่งทักษะอะไรขึ้นมาก็ได้เนี่ย แกทำอะไร What would you do if you could instantly master any skill? What would you do if you could instantly master any skill? คำว่า instant นะคะ เคยได้ยินคำว่า instant noodle ไหม instant noodle คือมาม่า ถ้าเราพูดมาม่าเนี่ยฝรั่งจะงงว่าเธอพูดถึงแม่เหรอ แต่ถ้าเราบอกว่า instant noodle บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะทุกคนจะรู้จัก instantly คืออย่างกระทันหัน มันกึ่งสำเร็จรูปเพราะอะไร มันเป็น instant noodle เพราะว่ามันสุกแบบ instantly. You can cook it instantly. Instantly คือกระทันหันทันทีทันใดนั้น You could instantly master any skill คำว่า master เป็น verb นะคะ แปลว่าเก่งเรื่องอะไรอะ master any skill เออถ้าเก่งเรื่องอะไรก็ได้ในชีวิตนี้จะเก่งเรื่องอะไร What would you do if you could instantly master any skill? Skill วอแหวนใช่ไหมลองแบบ skill แบบ rolling skill skill yeah เก่งมาก
พูดอังกฤษมั่นใจ พูดได้อีก 100 สถานการณ์ พลอยพูด คุณพูดตาม เป็นเจ้าของ Magic Talk Audio ได้แล้ววันนี้ที่ Line @Englishsmile.